IF แบบง่ายที่สุดสำหรับคนที่กินอาหาร 3 มื้อ คนที่เพิ่งเริ่มทำ IF หรือมียาประจำ นั่นคือการทำ IF สูตร 4-4-12 วิธีนี้เราจะนับเวลาการกินนะคะ มื้อเช้าเราจะเริ่มกินที่ 7 โมงเช้าและกินให้เสร็จที่ 8 โมง หลังจากนั้นเว้นไป 4 ชั่วโมง โดยที่เราไม่กินอะไรจุบจิบเลย เริ่มกินอีกทีตอนเที่ยงและกินให้เสร็จในบ่ายโมง และเราก็เว้นอีก 4 ชั่วโมง โดยที่เราไม่กินจุบจิบ มื้อเย็นเราจะเริ่มที่ 5 โมงเย็นและเสร็จที่ 6 โมงเย็น หลังจาก 6 โมงเย็นไปแล้วเราจะไม่ทานอะไรนอกจากน้ำเปล่าแล้วเข้านอนค่ะ บวกไปประมาณ 12 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสูตรการทำ IF แบบ 4 4 12 ค่ะ ซึ่งตัวเลขตรงนี้สามารถยืดหยุ่นได้เป็น 12 13 หรือ 16 ค่ะ ขึ้นอยู่กับเราเอง วิธีนี้กินครบ 3 มื้อแบบที่ร่างกายไม่หักโหมและร่างกายได้พักจริง ทำแบบนี้ไปสักระยะร่างกายจะใช้ไขมันได้เก่งขึ้นสำหรับใครที่อยากลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดภาวะดื้ออินซูลินสำหรับใครที่ทำ IF ควบคู่กับการทานอาหารประเภท low carbohydrate ได้ยิ่งดีค่ะ ระหว่างที่เรางดนะคะ ช่วงนี้เราสามารถกินน้ำเปล่า ชาที่ไม่นม ไม่น้ำตาล ไม่น้ำผึ้งได้ค่ะ โดยที่ยังฝึกร่างกายใช้ไขมันได้อยู่ แต่ถ้าอยากทานน้ำตาลจริงๆซีแนะนำเป็นหญ้าหวานหรือน้ำตาลจากหล่อฮังก้วยได้นิดหน่อยค่ะ ลองทำแบบนี้กับร่างกาย 7-14 วันร่างกายของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ